มากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาแนะนำกิจกรรม ก้าวชิดก้าว นะคะ SAO VR 108 กิโลเมตรนะคะ Challenge ก็คือ เป็น Challenge ให้วิ่งสะสมระยะทางให้ได้ 108 กิโลเมตรนะคะ ในโอกาสครบรอบ 100 ปีแห่งการสถาปนาสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ด้วย Hashtag Please switch on exercise mode นะคะ มาเปิดปุ่มเปิด exercise mode ด้วยกันนะคะ โดยวัตถุประสงค์ก็คือ 1 นะคะ เนื่องในโอกาสแห่งการสถาปนาสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครบรอบ 108 ปีหรือ 9 รอบแล้วนะคะ 2 ก็คือส่งเสริมให้บุคลากรของทางสำนักงานเอง ทั้งส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาค รวมถึงบุคลากรหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน และบุคคลภายนอกทั่วไปได้มีโอกาสออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็จะมีการนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายไปบริจาคเป็นสาธารณกุศลอีกด้วยนะคะ โดยมีให้เลือกสมัครก็คือการเดินหรือวิ่งก็ได้นะคะ ระยะทางรวม 108 กิโลเมตร ในช่วงระยะ เวลาที่กำหนดก็คือตั้งแต่ 18 มิถุนายนจนถึง 15 กันยายน 2566 ค่ะ โดยนะคะจะมีรางวัลสุ่มแจกด้วยนะคะสำหรับผู้ที่สะสมระยะทางได้ครบตามเป้าหมายนะคะ โดยจะมีการสุ่มแจกภายในวันที่ 15 กันยายน รวมถึงระหว่างทางก็จะมีการสุ่มแจกลัคกี้ดอให้ด้วยเดือนหนึ่งถึง 50 รางวัลเลยนะคะ โดยจะมีการจัดส่งพร้อมกับเสื้อที่ระลึกแล้วก็เหรียญเมื่อจบกิจกรรมค่ะ สำหรับกติกาต่างๆ สามารถเข้าอ่านได้ที่ www.thai.fit เลยนะคะ เพราะว่าจะมีรอบในการสุ่มแจกรางวัลค่อนข้างถี่เลยค่ะ ค่าสมัครของกิจกรรมนี้เพียง 499 บาทนะคะ เราจะได้รับเสื้อเหรียญ e-ticket แล้วก็ e-certificate นะคะ เดี๋ยวข้างล่างนี้จะมีให้ดูนะคะว่าแบบเสื้อเหรียญเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะกำหนดการของกิจกรรมนะคะ ช่วงของการสมัครเริ่มตั้งแต่ 1 มิถุนายนจนถึง 31 สิงหาคม 2566 นะคะ โดยช่วงเวลาในการทำกิจกรรมก็คือตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนจนถึง 15 กันยายน 2566 นะคะ กติกาต่างๆก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อย่างน้อยก็ต้องมีแอปพลิเคชันหรือ นาฬิกาที่สามารถจับระยะทางได้นะคะ แล้วก็ส่งผลที่เป็นการเดินหรือวิ่งที่มีการกดโหมดแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่นับรวมการเดินตลอดทั้งวันหรือก้าวเดินในแต่ละวันนะคะ แล้วก็การจับรางวัลก็จะเป็นแบบการสุ่มนะคะ เป็นการใช้โปรแกรมสุ่มนะคะ ยังไงก็ขอให้ส่งผลด้วยผลที่ถูกต้องกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์จากรางวัลค่ะ ทีนี้มาเป็นส่วนที่รอคอยกันแล้ว นั่นคือเหรียญรางวัลแล้วก็เสื้อรางวัลนั่นเองนะคะ ตัวเหรียญเนี่ยจะออกแบบมาทั้งสองฝั่งอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะมีสีสันที่สวยงามน่ารักแบบนี้เลย รูปทรงก็แปลกใหม่ทันสมัยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น Switch On ที่เขียนว่าเราเป็น The Finisher ของ 108 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของเสื้อนะคะก็จะมีดีไซน์ที่ทันสมัยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะด้านหน้านะคะ แล้วก็ทางด้านหลังก็จะมีระบุ SAO 108K แบบนี้ด้วยนะคะ เราก็เป็น Finisher 108 กิโลเมตรนะคะ e-ticket ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มี Switch on เช่นเดียวกันกับ e-certificate นะคะ ที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ย สะสมระยะทางได้สำเร็จแล้ว 108 กิโลเมตรนะคะสำหรับพวกรางวัลต่างๆ ก็สามารถติดตามได้จากช่องทางของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ แล้วก็ ตัว Facebook Page และกลุ่มของไทยฟิตนั่นเองนะคะ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สอบถามแอดมินไทยฟิตมาทาง inbox ได้เลยนะคะ สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะคะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้ร่วมทำบุญไปกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วยค่ะ